สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆสุขุสุขคนจ้ากลับมาพบพ้อกับเอมมี่คือเก่าเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้กับบ่มีหยังหลายค่ะ ว่าจะพาเพื่อนๆเนาะค่ะมากินส้มโอจ้าส้มโอลูกนี้เนาะเอมมี่ก็ได้ซื้อมาประมาณสองมื้อแล้วเด้อจ้าเด้อดีใจหลายจ้าโดนๆจังได้กินเนาะผลไม้บ้านเฮาแต่ว่าอ่า มันก็ดีต่อใจอ่าสำหรับคนอยู่ต่างประเทศเนาะจ้ะเนาะโดนๆจังได้กินค่ะ อ่าแล้วก็ ลูกพลับเด้อจ้าเด้ออันนี้ ลูกพลับค่ะ เอมี่ไปเก็บมาอ่าจากต้นเนาะจ้ะเนาะ ที่อยู่ในสวนหลังบ้านจ้ะเดี๋ยวอ่าว่างๆเดี๋ยวสิ พาเพื่อนๆไปเบิ่งเนาะจ้ะต้นมันมามันดกซ้ำใดเนาะจ้ะเนาะตอนนี้ก็ มากินอ่าส้มโอนำกันเนาะ อ่ามาเบิ่งค่ะว่าเอมมี่สิอ่า ใส่เวลาปอกโดนปันใดเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้กะโอเคค่ะ อันดับแรกกะนี่เด้อจ้ะเด้อ ปอกก่อนค่ะเอาปอกเลยปาดอันนี้มันออกค่ะเคินว่าอีหยัง อ่า เคินว่าตะข่ายเนาะ <laughs> เอมมี่ก็ว่าว่าถึกนี่เด้อค่ะเด้อ ส้มโอบ่รู้ว่ามันเป็นสีอีหยังเนาะค่ะ เขาก็แลบพลาสติกมาอย่างดีเนาะจ้ะเนาะ ลูกนี่อ่าราคาอยู่ประมาณอ่าสองยูโรอ่าเก้าสิบเก้าเซนต์เนาะค่ะเนาะ กะจักถือจักแพงค่ะอยู่บ้านอ่า อยู่ต่างแดนกะถือว่าอ่า กะโดนๆเนาะก็ได้กินอยู่กะ บ่แพงปานใดดอกเอมมี่ว่าก็พอได้กินค่ะพอได้หาซื้อได้เนาะ โอเค โอเคมาปอกกันเลยนะจ๊ะเด้อ สาวเอมมี่สิปอกเป็นบ่เนาะวันนี้บ่ได้ปอกแต่โดน อ่ะมาปอกนำกันค่ะรุ่น ปาดเลยเด้อค่ะ หอมค่ะ มีแห้งหลายเนาะ <laughs> เหมือนนะ โอเคค่ะอันดับแรกเอมมี่สิปอกเป็นบ่ฮึเฮ็ดจังซี่เนาะเคยปอกจังซี่จ้ะ อันแรกเอมมี่ก็สิกรีดเนาะค่ะเนาะ กรีดให้เขาเป็นร่อง เป็นบ่เป็นเด้อค่ะเด้อลองเบิ่งค่ะ มาลุ้นนำกันว่าผ่าหอดใดแล้ว อุ้ย จานกันลอยเนาะค่ะเนาะ สาวเอมมี่สิได้กินบ่เนาะบัดนี้ปอกจังไดจังซี่บ่ เคยแต่ใส่มีดอัน เห็นเขาเจ้าเคยปอกจังซี่เขาเจ้าว่ามันจังบ่ถูกเนื้อมันแม่จ้ะ อ่ะ เดี๋ยว แกะออกจังซี่แม่นบ่ โอ้ยคือยากแท้เนาะ <laughs> อยากปอกก็อันบ่เป็นเนาะจ้ะเนาะเอมี่ก็สิปอกจังซี่ล่ะจ้ะ ลุ้นนำเด้อจ้ะเด้อ สิได้กินบ่เนาะใส่เวลาจักนาทีเนาะจ้ะเนาะ มาเบิ่งกันจ้ะ ย่านมันเฉือนเนื้อแม่จ้ะ อายะ ไม่โดนค่ะ โอ้ย สีเป็นจังไดเนาะข้างในนี่กินได้บ่เนาะ มาเบิ่งนะคะเป็นสีอีหยังว่าเป็นสีขาวค่ะ ว้าว <laughs> ปอกไปน้ำกันค่ะ ตึงไห่บ่เนาะข้างในมันนี่ อืมหอมค่ะ ผู้ใดเคยปอกจังได ก็ ให้อภัยเอมมี่เด้อคันบอกผิด วิธีก็เลยเอมมี่ก็เคยเฮ็ดจังซี่จ้ะ นะคะหอมหอมค่ะ เป็นจังไดเนาะข้างในนี่กินได้บ่เนาะตึงให้บ่เนาะ ปาดไก่ นี่ก็สิ ปอกอันนี้เขาเนาะค่ะเนาะ เขาเอิ้นว่าปอกอีหยังมัน มีก็เอิ้นว่าถือค่ะ ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเด้อ เอ้ยยะ เบิ้งเปลือกไหม เปลือกเป็นถ้วยไหมจ้ะ โอ้ยได้กินซ้ำนี่กับมีแห้งแล้วค่ะผลไม้บ้านเฮาเนาะ จักมาแต่ทางไหนดอกค่ะ บักเกี้ยงเนาะ <laughs> บักเกี้ยงหรือบักส้มโอเนาะค่ะเนาะ เบิ่งพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาปอกน้ำกันเนาะ มีสิพามาเบิ่งว่ามันเป็นจังได้ข้างในมันนี่ อยากกินพันธุ์สีชมพูไหมค่ะ แต่ว่าหาบ่ได้ทางนี้ อันนี้ก็ยังลุ่นๆอยู่ได้ว่าสีอีหยัง เบิ่งไปได้จ้ะเอมี่ก็บ่ค่อยได้พากดอก ปอกไปน้ำค่ะ หอมไปน้ำกลิ่นหอมหอมค่ะ โอเคพูดแล้วเพิ่น อ่ะ เอาไปก่อนหาจานมีมานะจ๊ะเนาะบัดนี้ เอมมี่สิ กินได้บ่บัดนี้เฮ็ดจังไดล่ะ หยิบจังสี่เลยมัน อืม อุ๊ <laughs> อุ๊ย อายะ ว้าวแทนแทน นี่ค่ะกินได้บ่ เป็นตาแซ่บอยู่ได้เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเอมมี่ ขอซิมเลย อืม มาถ้าได้ปอกดีดอกค่ะอยากซิมก่อนกินได้วะเนาะ อืม แซ่บค่ะ อืมมีแต่เม็ดค่ะ ทั้งปอกกินทั้งโชว์เนาะค่ะเนาะ จะสีเฮ็ดอันไหนกันเนี่ย อืมแซ่บ เดี๋ยวจักหน่อยจังสิกินอันนี้ให้เบิ่งเด้อบักอีหยังก็ลูกพลับไหมค่ะ อืม ส้มโอค่ะ อืม เดี๋ยวเอมี่สิปอกให้เบิ่งจักอัน เขาเอิ้นว่าจักชิ้นเนาะจ้ะเนาะ วิธีการปอกเพิ่นนะ ปอกตรงกลางตัดตรงกลางมันนี่ค่ะ ขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อคันเว้าผิดเว้าถูกก็เลย อืม อืม เอมี่ก็สิตัดตรงนี้มัน จากนั้นก็เอาเม็ดเข้าออกค่ะ ดีใจได้ได้กินอา บักส้มโอบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ รสชาติไทยๆกลับมาแล้วค่ะ เคยกินแต่เขาเอิ้นว่าอีหยังไอ้ผลไม้ต่างแดนเนาะโดนๆจะได้กินอาหารไทย บ่แม่นเว้าผิดค่ะ ได้กินผลไม้ไทย <laughs> ให้ให้อภัยเอมี่ด้วยค่ะเด้อเว้าผิดอีกแล้ว สิว่าแต่ขออภัยละสาวเอมี่ขอดุแล้ว เว้าผิดเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ส้มโอ น่าจะเนาะ ฝั่งนี้ก็ จั่วๆเดี๋ยวเอาเม็ดเขาออกก่อนค่ะ นี่แหละค่ะ ส้มโอเน้นๆมึงนะคะเด้ออืมสาวเอมี่กิน อืม แซ่บค่ะ บันนี้ส้มโอออก กินลูกพลับด้วยค่ะเด้อ ขอโทษด้วยจ้ะคันคลิปยาวกะ เพราะว่า ใส่ละ มันจังบ่ได้ตัดต่อเนาะค่ะเนาะ <laughs> สาวเอมี่ก็สิกินจังสี่เด้อค่ะเด้อ ปอก ตัดเป็นสี่ชิ้นเนาะค่ะเนาะ หั่นสี่ค่ะ จากนั้นเอมมี่ก็จะปอกเปลือกเข้าออกจังสี่จ้ะ ปกตินี่มันปอกง่ายง่ายเด้ แต่ว่าอันนี้คือมันสุกบ่ทันคักไหมค่ะ ปอกสีเลยค่ะ เพราะว่าไอ้ข้างบนเขาไอ้มันสีอันนั้นเด้อค่ะมันสีแข็งแข็งเขาสิปอกจากข้างล่างเนาะค่ะ ไผมีวิธีปอกแตกต่างจากเอมมี่กะคันมีวิธีกว่าที่ดีกว่านี้ก็มาแชร์กันได้เด้อค่ะเด้อ เอมมี่ก็เคยกินแต่จังซี่ค่ะ อืม จากนั้นก็ใช้ช้อนเนาะค่ะเนาะ อืมตักเอาเลยค่ะนี่ค่ะ เนื้อเน้นๆเนาะค่ะเนาะ นี่นะคะเด้อ กินเลยค่ะ อืม แซ่บค่ะ อร่อยค่ะ สาวไอมี่ก็กินจังสี่แล้ว คลิปนี้คือ เฮ็ดคลิปหลังจากกินข้าวเละกินข้าวแลงแล้วเด้อเด้อจ้ะ กินของหวานค่ะวันนี้ อืม ผู้ใดเคยกิน กะสิรู้รสชาติเนาะจ้ะว่ารสชาติเป็นจังไดรสชาติกะสิออก หวานๆค่ะ หอมค่ะ อ่าขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเพื่อนๆเฮ็ดอันคลิปวิดีโอปอกไอ้บักอ่าอีหยังก็ บักส้มโอผัดกินลูกพลับเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวส้มโอกินที่หลังค่ะกินลูกพลับมันจะง่ายเนาะ อืม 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 ขอโทษขอไทย ขอโทษขออภัยค่ะเสียงอันเล็ดลอด <laughs> แสบโพดจ้ะ อืม เบิดแล้วจ้ะใส่กระดาษเช็ดมือข่อย โอเค ขอบคุณหลายๆจ้ะเพื่อนๆที่ติดตามรับชมให้กำลังใจเอมมี่เนาะจ้ะเนาะอาจจะเฮ็ดคลิปบ่ดีแต่ว่าก็อยากเฮ็ดเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็คือชีวิตจริงเนาะจ้ะเนาะยามใดผลหมอกผลไม้บ้านเฮามาเอมมี่ก็ดีใจจังซี่ละจ้ะก็อยากให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำเนาะจ้ะเนาะแล้วก็อันนี้เป็นผลไม้ต่างแดนนะคะลูกพลับเด้อ คันผู้ใดยังบ่เคยเห็นเนาะจ้ะเดี๋ยวเอมมี่เพราะว่าเอมมี่ได้ลงคลิปสั้นไปแล้วเดี๋ยว มื้อหลังคันมีเวลาเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวให้ใบเขาหล่นจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าตอนนี้มันมองบ่เห็นค่ะคันใบเขาหล่นเนี่ยมันจะเหลือแต่หมากเนาะจ้ะมันจะสวยเนาะจ้ะเนาะจังไดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้ออย่าลืมกดไลค์กดอ่าติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เอมมี่เด้อจ้ะเด้อ สำหรับมื้อนี้เอมมี่ขอตัวลาไปก่อนจ้าล่ะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อว่าผิดก็ขออภัยค่ะขอบคุณหลายๆค่ะที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจเอมมี่นะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ